ยินเสียงพัดลม อุ๊ยตายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน โอ้โห พี่ชายของเรานะคะมาแล้ว กดไลค์รัวๆเลย น่ารักมากมายนะคะ โอ้ยหัวใจ โปรยหัวใจมาเลยนะคะ โห น่ารักค่ะ เดี๋ยวไม่สุภาพนะคะ เดี๋ยวเอาผมมาบังเสื้อก่อนนะคะ วันนี้นะคะไปที่ไหนฝนตกบ้าง ทางนี้ครึ้มนะคะ ครึ้มยังไม่มีแววจะตกเลยนะคะ เอ้ยแต่ก็น่าจะตกแล้วแหละ หัวใจไลค์รัวๆเลย สวัสดีค่ะ สำหรับใคร ที่เข้ามาแล้วขอหัวใจไลค์รัวๆเลยนะคะ เข้ามาทักทายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุมาศนะคะ สวัสดีครับครูฝน สวัสดีค่ะ ช่วงแรกเราจะทักทายพูดคุยกันไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องว่า ฝนเคย ผิดหวังในเรื่องความรัก เคยเขา เอาเป็นว่าไม่ได้เรียกว่าความรักดีกว่า ทุกคนเช็คหน่อยภาพชัดเสียงชัดไหมคะ อุ้ยทาลิปสติกเอา สวัสดีค่ะพี่วรพัฒน์มาหัวใจไร้รูๆแฟนคลับตัวจริงเลยนะคะ2 ปี 3 ปีแล้วที่เรามีกันและกันนะคะ คุณ นาวินต้าไหมคะ สวัสดีจ้าครู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวีระชน สวัสดีครับ เราจะมาเจอกันทุกวันนะคะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปกับเรื่องเล่าประสบการณ์จริงจากครูฝนนะคะ ชุดนี้แหละที่สังคมต้องการ เดี๋ยวเฮ้อสังคมอ่ะ เดี๋ยวครูก็ปิวพอดี เดี๋ยวเอาหมอนมาบังหน่อยเนาะแบบ จะได้ดูลุ้นๆ น่ารักน่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ทุกคน คุณสุรศักดิ์สวัสดีครับ ครูคนสวย สวัสดีจ้า อ่ะ วันนี้เราจะมาเปิดประเด็นเรื่องรักและก็หลงนะคะ ผมเคยรักครูแต่ครูไม่รักทำไง ถ้าเป็นครูฝนแล้วก็รักทุกคนบอกเลย เสียงชัดนะคะ คุณวีรชน ไม่ชัดเดี๋ยวฝนจะใช้ไมค์นะคะ ถ้าไม่ชัดฝนจะใช้ไมค์ได้ยินเสียงพัดลมนะได้ยินเสียงพัดลมไหม นะทุกคน เห็นอย่างเงี้ยอยู่ห้องพัดลมค่ะ แอมเลยครับขอบคุณค่ะ ฝนจะมาถามว่าอ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์ให้ฝนด้วยว่า คุณเคยหลงไหม ฝนเป็นคนหนึ่งเคยหลงผู้ชายเหมือนกันนะคะหลงหัวปักหัวปั๊มเหมือนกันฝนก็คือผ่านจุดนั้นมาแล้วขอคุยอย่างไม่อายเลยนะ ไปไลฟ์ใน IG ครับIG ก็ไม่รู้นะ IG เคยมันไลฟ์ได้เหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คุณ จารุนคุณจารุนบอกว่าสวัสดีครับครูฝนคนสวยสวัสดีจ้า แฟนคลับเราเริ่มมา ทาง แฟนเพจแล้วโอ้ยน่ารักอ่ะแล้วปัจจุบันครูมีแฟนจริงๆไหมครับไม่มีค่ะคุณสุรศักดิ์ไม่มี ฝนขอเล่าเท้าความเลยนะ ฝนเป็นคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเคยโหยหา นะคะเคยโหยหา เคยพยายามจะหา เขาเรียกอะไรอะ แล้วปัจจุบันมีแฟนไหมครับไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะฝนนะโสดลูกสองนะคะโสดลูกสองโสดอย่างนี้มาเป็นเวลา15 ปีแล้วเข้า15 ปีเต็มแล้วแหละ เพราะว่า ฝน มีแฟนเพราะว่าประชดชีวิตนะคะ เมื่อวานนะคะ แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยมันมีแต่ทรมานตัวเองฝนทรมานตัวเองอยู่ประมาณ20 ปีนะคะ ถึงขั้น ชีวิตคู่ ถือว่า ใช้คำว่าแตกฉานก็แล้วกันนะคะอาจจะคำว่าแตกฉานก็ได้นะคะเรื่องการชีวิตคู่เรื่องการเลือกคู่ ความหลงพี่สิงห์มาแล้วหัวใจไร้รัวๆหน่อยค่ะพี่สิงห์รัวๆทำให้ฝนเข้าใจแบบ แก่นแท้ว่าความรักอะจริงๆอะมันคืออะไร มันคือความต้องการ แบบไหน ไม่ใช่แบบ ความรักไม่ได้หมายของ เมื่อก่อนฝนคิดผิดมาก่อน คิดผิดมาตลอดเลยนะว่าความรักคือการเสียสละใช่เสียสละมันถูกต้องอยู่แบบไม่มีแฟนก็ดีนะครับคุณสุรศักดิ์บอกใช่ค่ะ มันก็อยู่ขึ้นกับมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน นะ ฝนเคยมองว่าความรักมันคือการเสียสละคำว่าเสียสละของฝนอะไรรู้ปะคือฝนสะกดคำว่าเสียสละผิดมากๆนะคะเสียสละของฝนหมายความว่า เราอยากจะอยู่กับคนนี้ เราต้องพยายามทำทุกอย่างให้เขาถูกใจ เราพยายามจะปรับตัวเข้าหาเขา แม้ถึงเขาจะด่าจะว่าจะโขกสับจะอะไรเราแค่ไหน ก็เรารักเขาอะเราอยากอยู่กับเขาอะ มันทำให้ฝนรู้สึกว่า เริ่มมามอง มันอิสระดีนะครับครูใช่ค่ะ ฝนเคยแบบ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาผู้ชายนะเห็นแบบนี้เนี่ย เคยอดหลับอดหลับ ทางไปหาเขา คุณรู้เปล่าฝนทำแบบนี้อยู่เป็นเวลา เกือบปีอะ แบบเนี้ย แล้วฝนก็ยังไม่รู้สึกตัวนะ จนได้ไปอยู่กับเขาเป็นเวลา6 เดือน ซึ่ง6 เดือนก็ไม่ได้ว่าอยู่ด้วยกันตลอด เพราะอะไร เพราะฝนก็กลับไปอีหลอบเดิม แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีและขอบคุณทุกคนที่มารับฟังรับชมฝนค่ะ ขอบคุณค่ะ